สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน คลิปนี้พามาเบิ่งอันเพิ่นดันดินเข้าบ้านเนาะ เอาดินเข้าบ้าน ดันดินด้วยรถไถคูโบต้าสีส้ม รุ่น L36 แรงดีไม่มีตกว่าซ่าน อันรถแรงดีอยู่แต่ว่าคนแรง คนบ่แรงว่าซั่น คนบ่ใจหรือเปล่า พอแล้วพ่อใหญ่มันจะตำเสานั่น เห็นบ่ คันบอกคันเว้ามีแต่ฟ้าบ่ฟัง เพิ่นสร้างบ้าน สร้างบ้านยกบ้านขึ้นใหม่ค่ะ ยกประมาณอัน 3 เมตร ยกขึ้นเสาตั้งพื้นค่ะนี่ เสาตั้งพื้นแล้วก็อันเทปูนอัด เทปูนทับ แล้วก็เอาดินทับอีก แล้วก็สิเทคานอีกว่าซั่น อยู่บ้านนอกบ้านนาค่ะ ก็สิประมาณนี้นะ หยุด จึบ มาเด้อ มื้ออื่น มาบ่ล่ะ เออ เข้ามา เข้ามาอีก เออ เอามาไว้นี่นะ แถวนั้นน่ะ มันสิได้ไปพุ่นนำ เออ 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 พอ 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 อันนั้นตำ อันนั้นตำ อัน กวาดมาโลด แถวน่ะมันแน่นแล้ว เพราะว่าแถวนี้บ่ทันแน่น เดี๋ยว แถวนี้มันแน่นแล้ว โอ้ แถวน่ะมันแน่นแล้ว กวาดมาโลด กวาดมาไว้แถวนี้นะ อันนี้ก็สิได้ลงนี่พอดี กะว่าให้มันพอดี กวาดออกมา กวาดจากหั้นออกมานะ เดี๋ยวเบิ่งเด็กน้อยเนาะ